สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่อยู่บ้านเราไม่ขึ้นเขาก็ลงเล นี่ลงเลแล้วพี่ทัศน์ลงเลแล้ว ตอนนี้อยู่ในทะเลอันดามันนะ ในพื้นที่ของจังหวัดตรัง วันนี้พี่ทัศน์ออกเรือมาเรียกว่าเป็นทริปใหญ่ส่งท้ายปีเราออกมาสามลำติดติดกันเลย ออกมาจากเกาะสุกรนะเหล็กแล้วนะ มีไต๋กาวนำทีม ไต๋กาวจ้าวทะเล แล้วก็ไต๋โค้ด แล้วก็ไต๋ดำ เพื่อมาทำกิจกรรมเรียกว่า 2 วัน 1 คืนในการออกมาตกปลา หรือว่าทำอะไรก็ตามที่เป็นกิจกรรมการหาปลาในทะเลตรังนะ ทริปแรกพี่ทัศน์จะพาทุกคนไปสัมผัสบรรยากาศของการตกปลาในเวลากลางคืนนะครับ เดี๋ยวเราต้องไปหาเหยื่อก่อน เราจะแยกไปกับไต๋โค้ดเพื่อไปตกหมึกหาเหยื่อที่แถวๆหน้าเกาะเปตรา แล้วก็ให้ไต๋กาวมุ่งหน้าไปที่เกาะเหลาเหลียงพลางๆนะครับ พอเราได้หมึกแล้วเราค่อยวิ่งไปสมทบไต๋กาว แล้วก็ค่ำคืนนี้เราจะมาตกปลาหน้าดิน แล้วก็เอาทุกสิ่งเท่าที่จะทำได้ในเวลากลางคืนนะ เดี๋ยวให้ทุกคนได้เห็นบรรยากาศในการตกปลากลางคืนของท้องทะเลตรัง มารอลุ้นกันว่าเราจะได้ปลาอะไรกันมั่ง หนุกแน่คืนนี้ หนุกแน่ กิจกรรมแรกที่พี่ทัศน์อยากจะมานำเสนอแหละครับ เป็นความตั้งใจของพี่ทัศน์ในทริปนี้ ก็คือกิจกรรมมาตกหมึกกัน นี่นะ ที่พี่ทัศน์ถือนี่เขาเรียกว่ากุ้งปลอมนะ เป็นเหยื่อที่ใช้ล่อหมึกในการตกนะ ถือว่าเป็นวิถีชาวบ้านที่ว่าน่าสนใจนะ เราไปตกนี่ แต่ว่าหมึกกินนี่เป็นกิจกรรมที่หนุกมากๆ และก็ที่สำคัญวันนี้พี่ทัศน์อยากตกหมึกมาทำซาซิมิกินกลางทะเลแบบสดๆ มันจะสุดเบอร์สักแค่ไหน ให้ทุกคนรอเลยครับ ความสนุกสนานรออยู่ ไปครับตกหมึก โอ้โห นี่พี่ทัศน์จะใช้เรียกว่าเบ็ดปองเป็นเบ็ดมือเลย ส่วนใหญ่ชาวประมงที่เกาะสุกรนี่ เวลาเขาออกไปตกหมึกไปขายหรือว่าไปทำอะไรก็แล้วแต่ ก็จะตกเบ็ดมือ คือถือสองมือเลย เหมือนแต่ไต๋โค้ดทำก็คือจากสองมือแบบเนี้ย แต่ว่าพี่ทัศน์นี่มือสมัครเล่นเราอันเดียวก็พอนะ เนี่ยครับ ก็จะโยกเรื่อยๆ นึกถึงว่าเวลากุ้งเขาอยู่ในน้ำ ถึงกับเขาดีดไปเนี่ย เขาดีด ถึงกับเขาถอย ถึงกับเขาดีด ถึงกับเขาถอย ก็คือมันเป็นการหลอกล่อปลาหมึกให้มากินเหยื่อของเรานะครับนะ โอ้ ติดมาหนวดเดียว เย้ และแล้วก็เป็นผล หมึกหอม หมึกหอม ไหนดม <laughs> ไว้ดมวิทย์ว่าหอมไหมไต๋โค้ด ใส่สวยไหมไต๋โค้ดตอนนี้
มันใส่สวย
ติดมาหนวดเดียวด้วย แต่ว่าแหละน้องก็ไม่ได้ทำน้ำดำทีนะ น้ำก็ยังขาวๆเลย เดี๋ยวน้องต้องตกซาซิมินะน้องนะ ถ้าน้องป้อนหมึกใส่หน้าพี่ทัศน์ต้องตกซาซิมิ เอาลุยกันต่อครับพี่ทัศน์ ตัวแรกของวันนี้ ติดอีกแล้วหนึ่งตัว อันนี้คันของหนูฟลุกตัวนี้ คือเด็กๆ อันมันจะได้ตัวเล็กๆ อันนะ <laughs> คันของเด็กๆ มันจะได้ตัวเล็กๆ อะนะ ใส่นี่นะ ซาซิมินะไต๋โค้ดนะ ราดโชยุก็ปั๊บ ถึงราดวาซาบิปั๊บ ถึงก็งับเลยแหละ ความสนุกเริ่มเกิดขึ้นแล้ว ความสนุกเริ่มเกิดขึ้นแล้ว ตกหมึก ตกหมึก
โอ้ ควันดำ ควันดำ
โอ้ กล้องไต่โกดเล็กว่ากล้องปิดตัดนิดนึงนะไต่โกดนั่นแหละเดี๋ยวนะ
เนี่ยว่าพันดู
ตอนนี้ปิดตัดเป็นนึ่งอยู่ตอนนี้เป็นนึ่งอยู่รับไต่เรือเลยด้วยเรา มาอีกแล้ว
ตอนนี้นะว่าเตรียมตัวแบบหน้าดำไปเลย
อย่าตื้อนานนะถ้าว่ามาที่ปันนี้นะ
มึกดองมึกดอง
สุดยอดสุดยอดไต่โกดไต่โกดได้มึกดองเลยแหละเดี๋ยวยะ rare item rare item ตอนนี้ได้เหยื่อมาพอสมควรแล้วเป็นเหยื่อหมึกสดๆนะเดี๋ยวเราจะวิ่งเรือไปสมทบกับไต่กาวเจ้าทะเลที่น่าจะอยู่แถวแถวหลังเกาะเล่าเลี่ยงผีนะครับนะวิ่งเรือจากนี้นะอีกประมาณสัก 30 นาทีนะจากหน้าเกาะเพตราตอนนี้วันเย็นๆแดดเริ่มรมลมเริ่มตกแต่ว่าลมไม่ตกแล้วตอนนี้ลมออกแล้ว <laughs> ลมออกมาแล้วนะเนี่ยครับแต่เนี่ยสดๆแล้วเดี๋ยวเราจะไปสมทบกับเรือไต่กาวไปครับ วันเริ่มมุงมิงพอดีเราวิ่งเรือมาถึงบริเวณหลังเกาะเล่าเลี่ยงผีเล็กเดียวเห็นไต่กาวแวบๆแล้วน่าจะอยู่ทางระหว่างจองเล่าเลี่ยงผีเล่าเลี่ยงน้องนะเดี๋ยวเราเข้าไปเล่ว่าช่วงหน้ากำเรือไต่กาวเขาได้ปลาอะไรกันมั่งเดี๋ยวไปรอเล่ลำนู้นนะลำนี้ไปหาเหยื่อซึ่งลำนู้นไปตกปลาแล้วก่อนที่คำ ได้ไหมไต่กาว โอ้ ได้ยินเสียเราได้มึกมาเต็มแมทนี่ของเขาเราได้มาเป็นจึง
จึงใช่น้ำ
ครับ <laughs> อะไรคงจะไม่อร่อยเท่ากับการกินมึกสดๆนะนี่ครับมึกติดตกได้เล็กเดียวเรามานั่งกินลั่งเกาะเราเลี้ยงเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วราดโชยุน้อยๆแบบจำๆแบบจำๆ นึบโซควันไม่ข้าวเลยจริงมันต้องมี ตัวนี้ด้วย วาซาบิเล็กน้อยหรือกินไม่ก็ได้แต่ว่าอันมีแบบกลิ่นอายน้อยๆพอแบบได้ปังๆขึ้นมุกอัน ใช้มือเลยอย่าตื้อซ่านะทีนะเราลุกเล่ลุกเล่ลุกป้ามันแต่ว่าจิ้วๆก็มันนี่เอา สุดเบอร์สุดเบอร์เนี่ยอยู่หลังก็เราเลี้ยงเดี๋ยวคืนนี้จะ ทำการล่าปลาเรียกว่าล่าปลากลางคืนในท้องทะเลตรังนะเรามารอแลกกันว่ามีโอกาสได้ปลาได้มั่งในเวลากลางคืนของเลตรังบ้านเรา นึบนึบ โอ้ยนะสดๆนะ โอ้
ดูนิวกัน
มีปัญหาเลยครับตอนนี้มีปัญหาอีกหนึ่ง ไม่มากที่ว่าเป็นปัญหาไม่มากก็คือ เรา มีข้าวแล้วตอนนี้ไต๋กาวได้หุงข้าวซ่องหม้อเติบๆแล้ว แต่ว่า ไม่กลับ เพราะว่าเรายังไม่มีปลา <laughs> เรายังไม่มีปลาแกง ไอ้ยา นี่ครับตอนนี้มันเป็นลมก็เราต้องมายบร่างก่อเราเลี้ยงตรงนี้12ชีวิตตอนนี้เรียกว่าเป็นผู้ประสบภัยหน่อยๆ <laughs> ไม่มากไม่มากจริงๆมากครับไต๋กาวต้องได้กินแกงส้มถ้าเป็นปลาแกงครับพวกปลาเก๋าใช่ไหมครับปลาเก๋าแต่ว่าณตอนนี้ตี 10 4 ทุ่มตั้งแต่วันเย็นเราพยายามหาปลาแกงกันก็ยังไม่ได้กันที่เลือดเจือครับนี่แหละตัดตองทะเลก็คิดว่ามันง่ายนะก็คิดว่าทะเลมันกว้างมีปลามากมายนะพอถึงเวลาจริงๆครับไม่ง่ายเลย ตอนนี้กินนุ่มกินได้รองตองไปก่อนนะครับพี่ โอ้แล้ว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 พวก <laughs> ตันตาเห็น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  อิน อิน <laughs> นั่นเลยแล้ว
อ๋อ
ไอ้ยาอินของก็เลย สร้างความตื่นเต้นใน FC นะ ค่ำคืนนี้ก็ให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยภารกิจปลาแกง มาแล้วมาแล้วปลาแกงของเราปลาแกงของเรา <laughs> ปลาแกงปลาแกงได้มาแล้วหนึ่งตัว ไอ้ยา12คนนี่กินกันพอไหมนี่ใช่นี่ น้องตามะน้องตามะไอ้ยา12คนนี่แต่ปุ๊บเสื้อปุ๊บคนเดียวเนี่ยกินไม่พอเลยตัวนี้ มาแล้วปลาแกงมาแล้วปลาแกงมาแล้ว ว้าว ใส่ง่ายมาแล้วใส่ง่ายมาแล้วใส่สวยใส่สวยตัวนี้เจ้าของเบ็ดไปเยี่ยวเล็กเดียวจึงเอาไปตัดกวาวมาเดี๋ยวกลุบจับกลุบไม่ตั้นน้องอะไรนะ
อย่าต้องอย่าต้อง
น้องยอดตองน้องยอดตองนี่สีเขียวยอดตองเลยแล้วลองเบ็ดไหมใส่สวยนะนี่น่าจะกินกันพ่อนะแต่ว่าก็ต้องการมากกว่านี้เลยเดี๋ยวเราเล่นว่าเราจะได้กินข้าวกันสักทีต่อได้นะคืนนี้นะจัดเรื่อยๆจัดเรื่อยๆแต่ถ้าปลากินนี่คนไม่กินก็ได้แล้วคนไม่ไก่เหนื่อย ตอนนี้เวลาตี 1ว่านะรู้สึกว่าลมค่อนข้างที่จะลดกำลังลงแล้วไต่โคตรพาเราวิ่งเรือลัดเลาะทางล่างเกาะเราเลี้ยงปีแล้วก็เข้ามาตั้งจองระหว่างเกาะเราเลี้ยงปีกับเราเลี้ยงน้องนะวิ่งมุ่งหน้ามาตั้งพระออกเพื่อมาตีกระรั่งควายตรงนี้ก็อยากกระรั่งควายตอนนี้ได้มา2-3 ตัวแล้วแต่ว่าพ่อจะพาไปแกงได้นะลากันต่อลากันต่อ เอาแล้วย่ำดึกย่ำดึกทำตายรับพอดีไอ้ทำตายรับพอดีก้าแก้มาลาวหนึ่งตัว
ไปไป
โอ้โห ปลามองนี่มันก็ ปลามองปลามอง นี่แหละปลาแกงจันดีปลาแกงเนี่ยแกงส้มเลยนี่ให้ไต๋กาวจ้าวทะเลแกงส้มให้ ปลากระมงหัวรุงรุง FC ถึงแม้จะไม่ใหญ่แต่ว่าถือว่าเป็นรางวัลชั้นเลิศสำหรับพวกเราในทริปนี้นะ น่าว่าได้แกงหัวรุงแล้วทีเดียวพวกเรานะ กระมงครับ ใส่นะช่วยใส่นี่ ไต๋โค้ดได้ฉลามหัวรุงรุง ฉลามหนูครับ ฉลามหนู พี่ทำตาปริม ไต๋โค้ดทำมาตื่นแล้ว หัวรุงรุง พี่ทัศน์ทำงานหัวรุงรุง ทำตาปริมแล้วลาว เล็กเดียวหลังจากไต๋โค้ดจักฉลามหนู มาลุ้นกันว่าของพี่ทัศน์จะเป็นปลาอะไรนะครับนะ แรงดีเว้ย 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 โอ้โห โอ้โห ไม่พักได้หลับได้นอน ภารกิจตามล่าหาปลาแกง มาดูกัน มาดูกัน โอ้โห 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 ลามหนู ลามหนู ไหนลำไต๋กาวอยู่ไหนวะ โบลา โบลา นี่แหละครับ ถือว่าเป็นสัตว์นักล่าในยามกลางคืนนะ เวลาเรามาตกปลาทะเลตรัง ถ้าว่าตกช่วงกลางคืน ส่วนใหญ่จะไม่พลาด นั่นก็คือน้องฉลามหนูแบบนี้นี่เองนะครับนะ ส่วนใหญ่จะตกได้กลางคืนนะน้องโค้ดนะ แต่แรกนี่แทบจะไม่มีราคาเลย ฉลามหนูนี่ เวลาเขาได้นี่เขาแทบจะตัดสายทุ่ม แต่ว่านี่นะ เอาไปผัดฉ่า เรียกว่าทำได้หลายเมนู ใครแนะนำให้ทำเมนูไร ช่วยพิมพ์มาบอกกันทีครับ ฉลามหนู ฉลามหนู ไต๋กาว ถึงสรุปว่าได้ปลาได้แกงอะไรขึ้น
แกงอินทรีเลยมาหลัง
แกงอินทรีเลย อัลลอฮ์ อร่อยจริง แกงของแพงเลยนะ แกงหรือแกงส้มเหรอ
แกงส้มปลาอินทรี
แกงส้มปลาอินทรี ไอ้ยา
เอาไปกินเลย
ไม่ธรรมดา ถึงสรุปได้กินข้าวเที่ยวอะไรไต๋กาวอะไรขึ้น ตี 10
ได้ กินได้เลย
กินได้เลย
นั่นแหละอินทรีครับ
แกงส้มปลาอินทรี เพิ่งเคยเห็นนั่น แกงส้มปลาอินทรี มาดูสิ ให้ผมชิมไหม แกงส้มปลาอินทรีฝีมือไต๋กาว ก็ลองชิมหน่อยดิ โอ้ สุดเบอร์ของเขา ว้าว น่าอร่อยนะแต่ว่านะ มาตกปลาไต๋กาวต้องได้กินแกงส้มฝีมือไต๋กาว สำหรับ EP นี้นะ ภารกิจหาปลาแกง ผลสรุปว่าตอนนี้เที่ยงของอีกวันหนึ่งแล้ว พี่ทัศน์แล้วก็เสือฟลุกแล้วก็น้องโค้ดไม่ได้กินข้าวกันที <laughs> เลยเดี๋ยวไปสอบถามญาติแม่ของไต๋กาว ไต๋กาวว่าเขาก็ได้กินตีเบ็ดแกงส้มปลาอินทรี แกงของดีเลย ปกติจริงแกงส้มมันจะเป็นปลาหน้าดิน แต่ว่าเนื้อแบบมันๆ หรอยๆ ใช่ไหม แต่อันนี้ไม่ได้ปลาเลย เลยคืนก็คือต้องแกงปลาอินทรี แต่ว่าตกได้มาแหลกช่วงวันเย็นนะ กาไม่พรือครับ เราไม่ได้กินข้าว เรากินหนมแทน ไม่พรือ หนมกะลุยบนเรือ เรือมากะว่า ฝากทุกคนด้วยครับใครที่ว่าชอบกิจกรรมสนุกสนุกแบบนี้มาตกปลาที่มาตกหมึกหรือว่ามาทำอะไรก็แล้วแต่ในท้องทะเลตรังนะก็ฝากทีมงานพิทัศน์ไปด้วยนะครับทีมงานคุณภาพเกาะสุกรนะนำทัพโดยไต่เก้าเจ้าทะเลแล้วก็ไต่โคตรเกาะสุกรแล้วก็ไต่ดำนะซ้ำไต่นี่คือเป็นเรียกว่าทีมงานคุณภาพจริงๆของทีมงานไม่ขึ้นเขาก็ลงเลให้ทุกคนมั่นใจนะถึงคุณภาพถึงประสิทธิภาพถึงฝีมือของไต่เดพิทัศน์แนะนำนะครับกาเดียวพิทัศน์ทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะเบอร์โทรไต่เก้าถ้าใครอยากมาตกปลาได้ก็โทรจองคิวไต่เก้าได้เลยแต่ว่าให้จองดวงหน้าตรงนี้นะครับเพราะว่าไต่เก้าคิวแกค่อนข้างแน่นนะหรือว่ามาตกมึกหรือว่ามาทำอะไรก็แล้วแต่นะเดี๋ยวให้ทุกคนแลกกิจกรรมหลังจากนี้ว่าเราไปทำอะไรกันต่อนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ กินนุ่มแทน